เคยไหม รู้ว่าตัวเองเก่ง มีไอเดียโคตรแจ่มแต่สุดท้าย ไม่ได้เริ่มทำอะไรจริงจังสักที พอนั่งมองไปอีกทีคนที่ไม่ได้เก่ง เท่าคุณกลับแซงหน้าคว้าความสำเร็จไปเรียบร้อย เจ็บใจก็ตรงนี้แหละ เราไม่แพ้ที่ความสามารถ แต่แพ้ที่ไม่ยอมลงมือทำเองต่างหาก หนึ่ง แค่มีความสามารถไม่ได้การันตีความสำเร็จบางคนโคตรฉลาด มีความรู้ล้นหัวมีข้อมูลหรือทฤษฎีพร้อมสรรพในสมองจะพูดอะไร ก็ฉะฉานฟังแล้วว้าว แต่ถ้าไม่เริ่มทำอะไร จริงจังคุณค่าความเก่งนั้นก็สูญเปล่าไปอย่างน่าเสียดาย มันไม่ต่างจากหนังสือเล่มหนาที่วางบนหิ้งแต่ไม่เคยถูกเปิดอ่าน ต่อให้ปกสวย หรือเนื้อหาดีแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ถ้าไม่มีใครหยิบมาใช้ หลายคนมีแนวคิดหรือโปรเจกต์สุดล้ำเช่นอยากเริ่มธุรกิจใหม่ อยากเขียนหนังสืออยากเป็นยูทูบเบอร์ ความคิดมันดูดีพร้อมปุบปับ แต่ไม่เคยก้าวไปถึงขั้นเริ่มลงมือทำ ผลลัพธ์ก็คือแผนการสวยๆ ต้องจอดนิ่งอยู่แค่ในกระดาษในหัวหรือในจินตนาการ ไม่มีใครได้เห็นของจริงสักที อย่าลืมว่าโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่มีไอเดียดีเสมอไปแต่ให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำจนไอเดียนั้นเกิดเป็นผลงาน ถ้าคุณมัวแต่ภาคภูมิใจกับความรู้ของตัวเอง แต่ไม่เคยแปลงมันเป็นการกระทำความเก่งแค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเดินหน้าสักก้าว สอง. ทำให้ต่อเนื่องถึงจะก้าวหน้าเคยสังเกตไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับต้นๆของโลกไม่ได้ฉลาดขั้นเทพกันทุกคน บางคนก็เรียนไม่เก่งด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขามีคือความขยันและความสม่ำเสมอ พวกเขายอมลงมือทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ปล่อย ให้วันว่างผ่านไปโดยไร้ความหมาย การทำวันละนิดดีกว่าไม่ทำเลยอย่าอย่าปล่อยให้ตัวเองตกหลุมรอให้สมบูรณ์แบบก่อนค่อยเริ่ม เพราะเอาเข้าจริงมันไม่มีวันไหน perfect พร้อมทุกอย่างหรอก บางทีคุณแค่ต้องทำเริ่มได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแล้ว ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆ จำไว้ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ improvement คือแนวคิดที่บอกว่าแค่คุณดีขึ้นทีละนิด ทุกวันสุดท้ายผลลัพธ์มันจะยิ่งใหญ่กว่าที่คิด ดังนั้นอย่าอ้างว่าไม่มีเวลาไม่มีแรงบันดาลใจ หรือแผนยังไม่ครบ ลุยก่อนแล้วค่อยเก็บชิ้นส่วนมาเติมบอกเลยว่าถ้ายังไม่ลงมือทำเพราะกลัวพังคุณก็ไม่มีวันได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วมัน work หรือเปล่า คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนบนโลกนี้ล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ทุกครั้งที่ล้มเขาเรียนรู้และลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวเองใหม่ ตัวอย่างง่ายๆ คนดังอย่างโทมัสเอดิสันลองผิดลองถูกเป็นพันครั้งกว่าจะได้หลอดไฟที่ใช้งานได้จริง ถ้าเขายอมแพ้ตั้งแต่ครั้งแรกคงไม่มีหลอดไฟให้เราใช้กันทุกวันนี้ ล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้นอีกขั้น กลัวความล้มเหลวจริง ๆ ก็คือกลัวเสียหน้ากลัวโดนคนอื่นมองว่าไม่เก่ง แต่ถ้าคุณคิดจะทำอะไรใหญ่ ๆ ในชีวิตคุณต้องผ่านจุดที่ตัวเอง fail ให้ได้ ล้มแล้วไม่ต้องนั่งเสียใจนานลุกเร็วๆแล้วมองดูสิว่าควรแก้ตรงไหน ถ้าคุณทำแบบนี้ได้เรื่อยๆ สุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งจนไม่มีอะไร จะมาหยุดคุณได้ง่าย ๆ อีกเลย สี่. วินัย passion และสติคือส่วนผสมสำคัญเมื่อพูดถึงการลงมือทำให้ต่อเนื่อง สิ่งที่จะทำให้คุณลากยาวได้จนเกิดความสำเร็จจริง ๆ มีอยู่ สาม อย่างใหญ่ ๆ วินัย passion และสติ วินัย คือการฝืนใจทำในวันที่ไม่อยากทำ คุณอาจจะไม่ enjoy กับงานทุกวัน แต่ถ้ามีวินัยคุณจะลุกขึ้นมาทำแม้วันที่ขี้เกียจหรือเหนื่อย มันเป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องฝึกฝน ถ้าไม่ฝึกก็ไม่แข็งแรง passion passion เศร้าเปรียบเสมือนไฟที่ทำให้คุณตื่นเต้นและมีแรงผลักดัน ถ้าคุณทำอะไรที่ใจรักหรืออย่างน้อย ก็มีความหมายกับคุณ passion จะทำให้คุณอยู่กับมันได้ยาว แต่ระวังอย่าให้ passion เป็นแค่ไฟวูบวาบ ต้องมีวินัยมาช่วยเสริมด้วย สติ หลายคนมุ่งมั่นจนเผลอลืมตัวเอง หรือบางวันโดนคำวิจารณ์จนอารมณ์กระเจิง สติจะเป็นเบรกมือในเวลาที่คุณหลุดโฟกัส หรือเวลาที่ passion หมดไฟชั่วคราว สติช่วยให้คุณย้อนกลับมาทบทวนว่าเราทำเพื่ออะไรและกลับมาตั้งหลักได้เร็ว ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปงานของคุณอาจจะสะดุดก่อนจะถึงเส้นชัย ดังนั้นฝึกวินัยให้แข็งแกร่งจับมือกับ passion ที่จุดไฟในใจและรักษาสติให้รอบคอบเมื่อต้องเผชิญความยากลำบากหรือคำวิจารณ์ แล้วคุณจะไปได้ไกลกว่าที่คิด ห้า. ล้มเหลวไม่ได้เป็นปัญหาแต่การหยุดนิ่งคือปัญหาใหญ่กว่าข้อสุดท้ายนี้ท่องไว้ให้ขึ้นใจ การล้มไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่การไม่ยอมลุกคือเรื่องน่าอายยิ่งกว่า คุณลงมือทำแล้วพลาด ไม่เป็นไร เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้ประสบการณ์มาหนึ่งอย่าง แต่ถ้าคุณไม่แม้แต่จะเริ่มคุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย และจะยิ่งเสียเวลาไปฟรีๆ โดยเปล่าประโยชน์ ความกลัวหรือข้ออ้างต่างๆ นานาเป็นกำแพงที่ขังคุณไว้ใน comfort zone ถ้าคุณไม่กล้าเปิดประตูออกไปคุณจะไม่รู้เลยว่าศักยภาพของคุณไกลกว่านั้นมากแค่ไหน อย่าให้ใครหรือสิ่งใด แม้แต่เสียงในหัวตัวเองมาหยุดคุณจากการพัฒนาชีวิตที่ดีกว่า ลองคิดดูสิว่าถ้าวันนี้คุณไม่กลัวล้มแล้วลงมือทำอะไรสักอย่างไปหนึ่งอย่างพรุ่งนี้คุณอาจจะเป็นคนใหม่ที่เก่งกว่าเดิมไปอีกระดับ แต่ถ้าคุณเลือกจะนิ่งเฝ้ามองคนอื่นเขาไปถึงไหนต่อไหนคุณจะยังอยู่ที่เดิมในจุดเดิมต่อไปเรื่อยๆ แบบไม่มีความคืบหน้า ข้อความเก่งที่ไม่มีการลงมือทำก็เหมือนรถซุปเปอร์คาร์แต่ไร้น้ำมัน มันมีพลังซ่อนอยู่แต่ไม่เคยวิ่งได้จริง อย่าปล่อยให้ความสามารถดีๆของคุณอยู่ในสภาพดองไว้นานเกินไป บอกตัวเองให้ลุกขึ้นมาตอนนี้เลย ต่อให้วันนี้จะเริ่มช้าไปบ้างก็ยังดีกว่าไม่เริ่ม โลกนี้ไม่ได้วัดกันที่ใครเก่งกว่า แต่อยู่ที่ใครกล้าลงมือทำและทำได้ต่อเนื่องต่างหาก การบ้านสั้นๆเลือกหนึ่งโปรเจกต์หรือเป้าหมายที่ดองไว้ไม่ได้ลงมือทำสักที เจออะไรติดขัด มีเทคนิคเอาชนะความขี้เกียจยังไง คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เลย ใครอยากฟังเนื้อหาดีๆ แนวพัฒนาตัวเองแบบแรงๆ แต่จริงใจกดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเจอกัน วันนี้ลองลุกขึ้นมาสักก้าวแล้ว พรุ่งนี้จะขยับง่ายขึ้นอีกเยอะ